สวัสดีจ้าพี่น้อง ตรีฮักเกษตรค่ะ คลิปนี้จะพาพี่น้องมาหดอ่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ มาบอกวิธีการใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแล้วก็น้ำมักน้ำเศร้าเขาที่เฮาใส่กับทุเรียนหน่อยนะคะพี่น้องเฮาใส่แบบใดวิธีใดนะคะ วิธีวิธีการใส่ของเฮาในการใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแล้วก็น้ำมักน้ำเศร้าเขานี่เฮาจะใส่อยู่สองวิธีนะคะพี่พี่น้อง โดยวิธีที่หนึ่งก็คือเราใส่วิธีการฉีดอ่าทางใบนะคะ ตัวนั้นก็คือเราสามารถฉีดยามมื้อเช้าได้เลย ตามที่เคยได้ได้ฉีดให้เบิ่งแล้ว แต่ว่าวิธีนี้ก็คือเราจะใส่ราดรดทางดินนะคะ แต่ก่อนอื่นที่เราจะใส่เดี๋ยวเราจะไปเตรียมน้ำก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็อยู่ที่สวนทุเรียนแล้ว เดี๋ยวเรามาเบิ่งจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่เราได้ขยายไว้นะคะ เนี่ยค่ะพี่น้อง คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่เฮาได้ขยายไว้เบิ่งที่ละค่ะพี่น้อง แดงทุกขวดเลยค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นอ่าน้ำมักน้ำเศร้าขาวหรือว่าจุลินทรีย์น้ำเศร้าขาวนะคะ พี่น้องเฮาก็จะมาผสมกันโดยมื้อนี้ก็คือเฮาจะใส่วิธีการราดรดนะคะทางดินเนาะ แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเฮาไปตักน้ำก่อนนะคะ เนี่ยแดงทุกขวดเลย ตัวนี้จะเป็นรุ่นเก่าที่เริ่มแรกที่เฮามาขยายนะคะ พี่น้องก็ใส่ไปแน่ล่ะ ตัวนี้จะเป็นรุ่นใหม่นี่แดงกว่ารุ่นก่อนเลยค่ะพี่น้อง บอกได้เลยว่าสูตรนี้ผู้ใดผู้ใดที่เฮ็ดแล้วบ่แดงเนี่ย เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวจะเฮ็ดให้เบิ่งอีกชัดๆเลยค่ะ พี่น้องว่ามันจะแดงทุกขวดคือจังที่ว่าให้ฟังบ่นะคะ พี่น้อง เดี๋ยวเราไปตักน้ำกันก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเราก็จะมาตักมาตักเอาน้ำก่อนนะคะ พี่น้อง น้ำก็อยู่ใกล้ๆแปลงทุเรียนเนี่ยค่ะ พี่น้องน้ำเป็นน้ำอ่าตามแหล่งน้ำธรรมชาตินี่ค่ะพี่น้อง นี่น้ำในไหนาเนี่ยค่ะพี่น้องน้ำในไหนาที่ไหลมาจากไหนานี่แหละเฮาเฮ็ดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงรอบล่าสุดที่มันแดงๆนะคะเฮาก็เอาไปจากนี่แหละพี่น้องตักเอาน้ำเนี่ยค่ะหลังจากที่เฮาได้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอ่าแล้วก็เตรียมน้ำแล้วก็จุลินทรีย์น้ำน้ำซาเขาแล้วเฮาก็จะมาผสมลงใส่ในน้ำที่เฮาเตรียมมานะคะ ก่อนที่เฮาจะไปราดรดนะคะพี่น้อง ถังหนึ่งเนี่ยค่ะถังน่าจะประมาณสิบลิตรนะคะพี่น้อง ถังหนึ่งนี่เกือบเต็มเนาะเฮาจะใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยอ่าขวดน้ำหกร้อยหกร้อยมิลลิลิตรนะคะพี่น้องเนี่ย รอบนี้เขาจะใส่ตัวที่เขาเฮ็ดใหม่นะคะซึ่งเฮ็ดใหม่ได้สองสัปดาห์แล้วเนาะเนี่ยแดงออกม่วงเลยค่ะพี่น้องนี่ สุดยอดเลยค่ะเนี่ยมักสีแบบนี้แหละค่ะพี่น้อง เนี่ยตัวนี้ก็คือเขาได้เปิดฝาไว้แล้วสองมือแล้วนะคะพี่น้อง การที่จะใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะกับ กับอ่าต้นไม้หรือว่าพืชผักนี่สิ่งที่ อ่าบ่อยากให้มองข้ามก็คือ ในจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยมันจะมีทั้งจุลินทรีย์แล้วก็ มีในส่วนของก๊าซนำค่ะพี่น้องถ้าแม่นว่าเขาบ่เปิดขวดไว้นี่อีหยังจะเกิดขึ้นถ้าเขาไปราดรด อ่าถ้ามันเป็นผักเนาะพี่น้องเนาะที่บ่แม่นต้นไม้ที่แข็งแรงนะคะ ถ้าไปราดรดผักก็คืออาจจะเฮ็ดให้ผักนี่เหี่ยวนะคะแล้วก็ตายได้ เพราะว่ามันมีพวกก๊าซอยู่ในนี่นำนะคะเพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะใส่คือเรา เปิดขวดไว้จักอ่าสองมืออย่างหน่อยสองมือนะคะพี่น้องเราจึงนำมาใส่เนาะ เนี่ยค่ะเราก็จะใส่ขวดหนึ่งนี่เลย ส่วนจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวนี่เราจะใส่ในถังนี่ ค่ะ เราจะใส่ปริมาณสามสิบซีซีนะคะพี่น้องตัวนี้ก็จะเป็นแก้วที่มีระบุซีซีเนาะ เนี่ยค่ะเราจะใส่ประมาณสามสิบซีซีก็คือเกือบเกือบ ในแก้วนี่มันจะ ระบุห้าสิบซีซีนะคะพี่น้องเราก็จะใส่สามสิบซีซีก็คือตรงนี้ นะคะ เนี่ยค่ะ ลักษณะของจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวมันก็จะออกสีเหลืองๆเนาะแล้วก็มันจะเป็นฝ้าสีเชื้อราขาวนะคะพี่น้องเนี่ย ก็คือเป็นเชื้อราดีนะคะ เราก็จะผสมร่วมกันเลย หลังจากนั้นเราก็จะไปราดรดในส่วนของต้นทุเรียนเลยค่ะพี่น้องเนี่ย ผสมร่วมกันแล้ว เดี๋ยวเราไปหดทุเรียนเลยเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะพี่น้องเดี๋ยวเราจะหดเลย ราดรดเลยนะคะพี่น้อง ราดอ่าตรงบริเวณทรงพุ่มเนี่ยค่ะ อ่า จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี่ก็คือจะซอยในเรื่อง อ่าย่อยสลายนะคะ ย่อยสลายอินทรีย์วัตถุแล้วก็ อ่า ปรับสภาพดินนะคะพี่น้อง เบิ่งการแตกใบของเพิ่นแตกยอดของเพิ่นติล่ะค่ะพี่น้อง นี่คือแถวที่เฮาบอกว่าเฮาใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ เบิ่งใบเพิ่นยอดเพิ่นนะคะตอนนี้เป็นตอนค่ำเนาะ เบิ่งลักษณะนะใบเพิ่นก็คือ อ่าสำหรับต้นนี้ก็คือใบมัน ค่อนข้างที่จะ เหยียดตรงอยู่บ่ได้บ่ได้นอนนะคะปกติถ้ายามมื้อแลงก็คือลักษณะใบทุเรียนนี่มันจะนอนนะคะแต่ว่า เบิ่งใบนี่ยังตั้งสี่สิบห้าองศาอยู่ค่ะพี่น้อง เนี่ยยอดของเพิ่นนี่ เบิ่งเลยค่ะพี่น้อง เนี่ยเดี๋ยวเราไปหดต้นต่อไปเลยเนาะ เนี่ยข้าวโพดนี่เราก็สามารถหดได้ มันอยู่ใกล้กันเนาะ รดเลย ได้เจอก่อนก็สิได้กินก่อนเนาะพี่น้องเนาะนี่ อ่าหดเลยค่ะ นะคะพี่น้อง คือเราจะเฮ็ดให้เบิ่งเป็นแถวๆเพื่อเบิ่งความแตกต่างนะคะ ว่าแถวใดที่เราลาดรถจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแถวใดที่เราบ่ได้รดนะคะ เนี่ยมีอาจจะมีในส่วนของแมลงนะคะมากัดกินใบเพิ่นเนาะ ถ้าเพิ่นแตกออกยอดอ่อนใบอ่อนแนวนี้เราต้องรักษาให้มันดีๆนะคะพี่น้อง ในส่วนของ อายอด ใบนี่เราก็สามารถที่จะราดรดได้นะคะพี่น้องแต่ว่าปกติก็คือเราจะใส่วิธีการฉีดพ่นเนาะพี่น้องเนาะ ฉีดพ่นยามมื้อเช้านะคะ เนี่ยค่ะรดเลย พามาตักเอาน้ำคือเก่า โอ้ย เอาน้ำธรรมชาติเลย อ่าผสมคือเก่าค่ะ เขย่าเนี่ยจักหน่อยเนาะ ตัวที่เราใส่คือเราเปิดฝาไว้แล้วเนาะตัวใดที่เราจะจะใส่สัปดาห์ต่อไปเราก็พยายามเปิดเปิดฝาไว้เลยค่ะพี่น้องเปิดอาจจะบ่ได้เปิดเกลียวทั้งหมดเพราะว่าเดี๋ยว เพื่อมีลมมีหยังมามันจะมันจะเหี่ยเนาะเราก็เปิดค่ายให้แก๊สมันออกนะคะ เนี่ยค่ะ น้ำซาเขา น้ำมักซาเขา แทนสูตรเสมอเด้อค่ะพี่น้องเด้อตัวนี้ อ่าถ้าแม่นเปรียบเทียบ กับอ่าปุ๋ยทางเคมีก็คือ เราใส่แทนสูตรสิบหก สิบหก สิบหกนะคะพี่น้อง สามสิบซีซี เนี่ย เดี๋ยวไปหดต่อกันเลยนะคะ แถวนี้จะเป็นแถวที่สองนะคะพี่น้องแถวที่สอง เห็นบ่คะแถวที่สองที่เฮาบอกว่าสามแถวที่เฮา ลาดโลจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงกับน้ำมักอ่าน้ำเศร้าเขานะคะ เบิ่งยอดเพิ่น เบิ่งใบเพิ่นติละค่ะเขาแรงมา ใบเพิ่นก็ยังตั้งสี่สิบห้าองศาอยู่นะคะเบิ่ง เนี่ยค่ะ อ่าใบด้านล่างนี่อาจจะมีแบบ ออกเหลือง คือมันจะสลัดใบเก่าออกนะคะพี่น้องพอมันมีเริ่มที่จะมียอดออกมานะคะ เนี่ยค่ะ ตาเพิ่นก็จะเริ่มแตกออกแล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาลดกันเลยเนาะ เนี่ย ต้นนี้ก็ถือว่า ใบยังอ่าเหลือครบเกือบสมบูรณ์อยู่นะคะใบเก่า กระลาดรถเลยค่ะ ลาดรถบน บนกองอ่า กองฟางที่เฮาเอามาปกคลุมนะคะ เบิ่งลักษณะใบเพิ่นติละค่ะพี่น้องแต่ละต้นเนาะ ยังสดชื่นอยู่เลยค่ะเนี่ย กำลังแตกยอด เดี๋ยวต้นนี้ อ่า ของไว้จักหน่อยเนาะอ๋อ เดี๋ยวต้องเอาลงมาด้านล่างเพราะว่ามันมี ยอด เนี่ยค่ะการแตกยอดของเพิ่น บางต้นก็คือจะแตกจากด้านล่างขึ้นมานะคะถึงยอดเนาะ ลดเลยค่ะ แถวนี้เขาก็ได้โรยในส่วนของโดโลไมต์ได้ สองสัปดาห์ละค่ะพี่น้อง เนี่ย เบิ่งต้นนี่ที่ละค่ะพี่น้องต้นนี้เดียวแต่ว่าเบิ่งการแตกยอดของเพิ่น ใบนี่เหลือแค่สามใบ นะคะเหลือแค่สามใบแต่ว่าเบิ่งการแตกยอดใหม่ของเพิ่น ทั้งทั้งที่ยอด มันมีบางยอดที่เพิ่นแตกออกมาแล้วเนี่ยค่ะพี่น้อง แตกออกมาแล้วแล้วมันมาเจอแดดนะคะมันก็แห้งพอมันแห้ง มันก็มีขอตาลงมาอีกทัดลงมาอีกที่สามารถที่ให้เพิ่นแตกใบออกมาอีกแตกยอดออกมาอีกนะคะ เมืองติละค่ะ เนี่ยต้นที่พอเมล็ดก็สวยงามเลยล่ะค่ะ อ่าสำหรับคลิปนี้ เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้เฮากับพาพี่น้องมา อ่าบอกวิธีใส่นะคะ วิธีใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงและกะจุลินทรีย์น้ำเศร้าเขานะคะในทุเรียนในทุเรียนหน่อยนะคะอายุได้เดือนหนึ่งนะคะใส่แนวใดและกะเบิ่งผลผลตอบรับที่ออกมาส่งผลให้ทุเรียนเฮา แตกยอดได้ดีนะคะพี่น้องก็คือเฮาจะเฮ็ดเป็นแถวเป็นร่องเป็นร่องนะคะอ่าร่องอื่นๆ เฮาใส่หยังแล้วก็ความแตกต่างเป็นแนวใดเฮาก็จังค่อยไปติดตามเบิ่งคลิปต่อๆไปเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องตรีฮักเกษตรเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปของเฮาในเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวจะโฮสให้มันแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ